เปิดให้ถึงเลยครับ
เปิดให้ถึงเลยครับ ตี๊ปชาแนลครับ เจ้าพ่อไอจีครับ ปี
สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ตี๊ปชาแนลนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเปิดหน้ายางสวนใหม่ของผมนะครับ ก็มาดูวิธีการเปิดหน้ายางใหม่นะครับ
ชาแนลครับ ตี๊ปชาแนลครับ ตอนนี้เปิดหน้ายางครับ ตี๊ปชาแนลครับ ดูนะครับ ดูวิธีกรีดของเขานะครับ
เปิดให้ถึงเลยครับ
เปิดให้ถึงเลยครับ ตี๊ปชาแนลครับ เจ้าพ่อไอจีครับ ปีตี๊ปชาแนลครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรจะแดกแล้วครับ เปิดหน้ายางครับ
โอ้ เรา
ไอ้เบอร์มือกับแม็ดก็คือเล่นครับไป
นี่ครับ การเปิดหน้ายางใหม่ครับ เราต้องกรีด เราต้องเจาะให้ถึงเลยนะครับ เจาะให้ถึงเนื้อเยื่อเลยครับ เพื่อยางจะได้ออกเร็วๆนะครับ อีกรอบหนึ่งครับ นะครับ เจาะให้ถึงเนื้อเยื่อเลยนะครับ ถ้าเราเจาะไม่ถึงเนื้อเยื่อยางจะออกช้าครับ นี่ครับ ยอดฝีมือเราครับ ยอดฝีมือในตำนานนะครับ ฝีมือกรีดยางขั้นเทพนะครับ พิถีพิถันมากครับ
พอ สองต้นพอ
อ่ะ ตีไม่เดิมอ่ะ ไม่เดิมนี่ ไม่มีจะกินนะครับ ยางสวนเดียวไม่พอครับ ต้องเปิดอีกสวน ครับ โห สุดยอดครับ สวัสดีครับ ผมจะกรีดมือเดียวนะครับ ฝีมือระดับเทพนะครับ กรีดมือเดียวได้ครับ สาธิตการกรีดมือเดียวนะครับ ระดับเทพ ดูที่ต้นครับ ร้อนครับวันนี้ บรรยากาศ โดยรอบครับสวนยางครับ ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ